กะจะ Gssspotted
ฮัลโหล
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามี quest ให้ด้วยแหละ
ยังไงพี่
เรามี quest เป็น role play ทีม OG
กำหมัดแล้ว
อ่า
ให้กูร้องเป็นแพ้อย่างดีเลย
เดี๋ยวต้องต้องต้องไปเปลี่ยนชื่อให้ผมหน่อยนะ เสียดายอยากรักแม่เพื่อนเอาไปต่อท้ายก็ได้นะแบบ เอ่อ
สปอนเซอร์ทีม
เมลรักแม่เพื่อนอ่าได้ได้
โอ จี เซฟรักแม่เพื่อน สปอนเซอร์ทีม
เอาเอาชื่อเอาชื่อของผู้เล่นก่อนมีห้าคนแล้วแต่จะเลือกเป็นคนไหนนะ
ปวดหัวจี๊ดเลย
ก็คือนอกจากจะ role play แล้วเนี่ยเราจะ role play สมจริงเลย ถ้าซ่อมเครื่องก็ต้องบอกว่ากำลังฟาร์ม creep อยู่กำลังลาก creep อะไรก็แล้วแต่อ่า
โอเคโอเค
ถ้าถ้าแบบถ้าโดน killer ไล่อยู่ก็บอกเฮ้ยโดนแก๊งโดนแก๊งช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่าว่าไปแล้วก็สุดท้ายถ้าแบบมีแบบจังหวะจะไปช่วยเพื่อนโดน hook อยู่ก็แบบเพื่อนที่โดน hook ก็บอกมามาขอแทงโก้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
ได้
ครับพี่
ส่วนคืออย่างอื่นจะทำอะไรจะปรับยังไงก็แล้วแต่เป็น role play OG
คือเราต้องออก
ในครั้งนี้
ไปเปลี่ยนชื่อก่อนเลยดิถ้างั้น
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนชื่อให้หน่อยครับ
มันต้องไปเปลี่ยน
โทเปียสมันสวะ
ใน Steam อะครับใน Steam
อ่าเข้าเข้าโปรไฟล์ใช่ไหมครับแล้วก็ edit
ใช่ใช่
เอาพี่บวง role play เป็นไมค์คอนโทรลเรียบร้อยแล้วพี่
ไมค์คอนโทรลไม่ได้อยู่ OG
เสียงพี่เป็นไมค์คอนโทรล
โอเคครับขอให้สนุกครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่เอสขอบคุณครับ
ครับ
อันอันนี้คือยังไงนะ เอาใหม่ดิ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
เออเปลี่ยนเป็น OG
อีวานมันต้องเป็นมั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 นเป็นตัวอะไรอะ
กูเป็นแทนสันแล้วกัน
ใครอ่ะ
เอ่อแทนดี้ท็อปสันไอ้ไนท์เซฟพี่บวงเป็น
ไม่พี่เป็น OG ไมคอนโทรลแล้ว
ใช่พี่บวงคือ OG ไมคอนโทรล
OG ไมคอนโทรล
ไมคอนโทรลอยู่ OG ตอนนี้
แล้วกัน
OG ไม
วาดเป็น notail ไปวาดเป็น notail ไป
กูเป็นพ่อใหญ่เหรอ
เออบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการให้เองในฐานะกัปตันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องเราต้องออกเข้าใหม่ปะ
OG ไมคอนโทรลได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
เออต้องออกเข้าใหม่
ไม่ได้สิแล้วเราต้องออกเข้าใหม่หรือเปล่าปวดหัว
ได้เลย
ฉันว่าเราต้องออกเข้าใหม่
พี่ปวดหัวเลยวะไอ้เหี้ยภาพมันลอยภาพในคลิปมันลอยเข้ามาเลยอะฉันว่าเราต้องไปเลนบนอะต้องไปเลนบนตอนนี้เลยกูปวดหัวแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้น Dead by Daylight เราเคยเป็นแชมป์มาแล้วปีหนึ่งปีนี้เราก็จะเป็นอีก
อะไรเนี่ย
ผ่านมาได้แล้วก็จะผ่านไปไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
ปีที่แล้วอ่ะเขาบอกว่าพวกเราอ่ะฟลุกปีนี้เราจะทำให้เขาดูว่าเราจะเป็นแชมป์สองสมัยในการตกรอบแรกยังไงล่ะ
OG Dead by Daylight โว้ยวู้
เฮ้ยเซฟ
ชื่อไมคอนโทรลมันเขียนยังไงนะ
ว่ายังไงโทเปียส
พี่ เอ็ม ซี
ได้คุยกับฉันเหรอ
เออ
ไม่งั้น
ขอแบบคำพูดปลุกระดมพวกเราหน่อย
ปลุกใจในพวกปลุกอารมณ์ฉันรู้สึกแปลกๆนะเหมือนเราจะก่อกบฏอย่างนั้นแหละพวกเราไม่ทำอย่างนั้นถึงแม้พวกเราจะเป็นลิงแต่พวกเราเป็นลิงที่อยู่กันเป็นหมู่คณะและแข็งแกร่งอ่าบางทีเราจะรอคนอื่นก่อนยังไม่ต้องรีบวู้ดิ
อ๋อขอโทษทีฉันตื่นเต้นอ่ะ
โทเปียสมัยนายแต่งตัวเป็นคุณป้าอย่างนั้นนะ
เอ่อถ้าเกิดว่าเซฟมึงยุ่งอีกรอบนึงนะเดี๋ยวมึงจะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นฉันเข้าใจว่านายตื่นเต้นนี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะพอเราทำกันอย่างนี้มาตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่หรือไง
อ๋อ
แต่ชุดนายเหมือนป้าจริงๆนะ ฉันแค่พูดนะโทเปียส
ยังมึงยังไม่หยุดเหรอ
Big Mommy Notail what the fuck น่าได้แปลกไปนะทำไมนายถึงมีลิ้นสองแฉกอย่างนั้นน่ะ
อ่ะไม่ไม่กูคิดอยู่ว่ากูเสิร์ชดาวไปดีไหม
นายหมายถึงฉันเป็นกระต่ายอย่างนั้นน่ะเหรอ
แกเป็นงูต่างหากแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลใครใครโนเทลเนี่ย
นายปากดีขึ้นเยอะเลยนะ
ว่านเหรอ
ว่าน
อ่าใช่แล้ว
ญาติ
บิ๊กมัมมี่โนเทล
โอเคโอเค
ไมคอนโทรลมิวพี่เปลี่ยนจากกิตตี้กิตตี้กลายเป็นกลายเป็นมิวแล้วเนี่ยพระเจ้าช่วยมันไม่มีอะไรเข้ากันเลย เอ็ม ซี ฉันชอบนะ
ซื้อซื้อตัวมาเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ จี
อ๋อต้องบอกแล้วว่าแพงพวกเราทุ่มเต็มที่อยู่แล้ว
อ๋อยืมยืมมาแข่ง
ตัวสำรองตัวสำรองครับผม
อ๋ออ๋อ
การตัดสินใจที่ดีของทีม
ไอ้มิดวันไม่ว่างไงช่วงนี้โควิดโควิด
ใช่ใช่ใช่พวกเราต้องเปลี่ยนตัวกันบ้าง
ครับพี่
โอเคอ่ะถ้าพร้อมก็เริ่มได้เลยนะครับ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
ฉันว่าฉันจะใช้ perk วิญญาณสงบ
ดีสวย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 
วิญญาณ
สวย
ไม่ต้องห่วงอ่ะนะพวกเราแข็งแข็งอยู่แล้วล่ะนายเชื่อใจได้นะจำกันได้ไหม
ยิ้มอยู่ดิ
บทเรียนจากเมื่อวานนะไหนลองทวนกันหน่อย
เรียนจากเมื่อวาน
เราจะจุกเราจะจุกมันให้ยับเออจุกมันจนกว่ามันจะหาเราไม่เจอเราจะรอดออกไปสี่คนจำเอาไว้นะ
เราจะรอดรอดออกไปสี่คน
พวกเราทำได้แค่เชื่อมั่นในตัวกันและกันโอเค ไม่ต้องเรื่องมากเอาเราเข้าไปกันเลยเอาละ โอ จี Dead by Daylight เว้ย boy
เราทำได้
map กระท่อมโลหิต
เอ่อกูอยู่กับโนเทล
ได้เลย
ฉันกำลังโอ้
นี่มันพูดมากกว่า
ฉันโดนล็อกไอ้บ้าไอ้ไอ้ไอ้
นี่นี่
มันล็อกฉันอะ
โนเทลมานี่มานี่มานี่
แล้วฉันกำลังจะไปตี
เหมือนว่ามัน
ป้อม
ฉันเห็นมันแล้วมันอยู่ไกล มันอยู่ไกลแต่ไม่น่ามีปัญหา
แป๊บนึงขอเอ่อเทนสันขอโทเทมแป๊บ
ท่านสันทำไมเธอไม่ฟังฉัน
หุบปากหน้าโนเทล
เฮ้ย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 ใจเย็นเย็นใจเย็น
Oh my god
อย่าทะเลาะกันโอเค วิ่งหนีทำเหมือนกับที่เราซ้อมมา แล้วไปไป
เปียสน่ะมันสวะ
เธอไม่เชื่อใจฉัน
เอ็ม ซี ใจเย็นเราเพิ่งเริ่มเกมนี่
กูได้อยู่กูโดนแกง
ขึ้น ดี
กูโดนแกง
ดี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 วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปโอเค
ได้อยู่
มี ที พี ไหม
ตีป้อมเหมือนกัน
หาจุดซอกแล้ว ที พี กลับมาบ้านซะคุณนายนายทำได้โอเค
ได้
เสียไปตัวเดียวไม่มีปัญหา
ฉันเชื่อใจนาย
ท็อปสันทำได้ท็อปสันทำได้
จำเอาไว้ว่าเราทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ตายไปแค่ตัวเดียว
อ้าวเขาไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ฉันกำลังโดนไล่ช่วยด้วย
เอ็ม ซี เอ็ม ซี วิ่งหนีได้ไปก่อน offlane ตายตัวเดียวไม่ใช่
โอ้ my god
มันกัดฉันนี่ไปแล้วผู้ช่วยมันกำลังกัดฉันอยู่ใครก็ได้ stun มันที
ไม่เป็นไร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 ตายแค่ตัวเดียวนายมีตังค์ซื้อเกิดไหมถ้านายมีตังค์ซื้อเกิดนายซื้อเกิดกลับมาเลย
ฉันโดนแขวนแล้วอ้า
เดี๋ยวฉันจะ warp ไป รอแป๊บนึงขอตีป้อมแป๊บ
เฮ้ย
เจ็บเหลือเกิน
เซฟเซฟไปช่วยเพื่อนเซฟ
ไม่ ไม่ไม่มันมันมันเหมือนมันเหมือนก็มันจะไล่ฉันมันโอเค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 
โนเทล
โอเคโอเคโอเคฉันวิ่ง
โนเทลซ่อม
ฉันวิ่ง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 
แผน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็มซีเอ็ม
ตันตู้แล้ว
ซี ไม่เป็นไร ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ฉันช่วยนายได้
ได้ได้เขามาหาเขามาหาผมเขาโดนแก๊งกูโดนแก๊งกูโดนแก๊ง
เอาละฉันจะรักษานายตรงนี้นะ ฉันมียาเขียว
พูดไม่เพราะเลย
ไม่นายจะวิ่งไปโดยที่ไม่กินซับเลยเหรอ สักขวดนึงก็ไม่มี ไม้สักอันก็ไม่กัดเลยเหรอ
ฉัน regen เยอะนะไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจ
ได้อยู่ได้อยู่
ป้อมนี่เนี่ยทำให้เลือดมันเต็มเหมือนไม่เคยโดนตีมาก่อนเลย
เอาละเช้า
อ้า
ไม่เป็นไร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 
อาจารย์
โอ้ my god แคนสารต้องการความช่วยเหลือ
โทเปียส โทเปียสโทเปียสโทเปียส โทเปียสนายจัดการตัวเองได้
ได้รอรอ เดี๋ยวฉันจะวาง
โอ้โหโอ้โหช่วยได้ช่วยได้
notail เอาไง
เขามองหน้าผม
ฉันอยู่อีกฝั่งฉันช่วยได้ฉันช่วยได้ฉันช่วยได้ฉันอยู่ใกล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 ้โอเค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 
โนเทลวิ่ง ช่วยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยกูช่วยกูด่วนๆโอเคโอเคโอเค
นายไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายปลอดภัยแล้วนายปลอดภัยแล้ว
ปาปาขวดสองทีแล้วล้มระวังไว้โนเทล
เฮ้ยเอ้าโดนแล้วล้มเหรอ
จะให้ฮิวไหม
คิวกูคิวกูเยี่ยวท่านเยี่ยงท่าน
โอเคฉันเติมยากินเข้าไป
ฉันกำลัง
สวยเซตสวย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 
นะค่อยๆกินยาเขียวเนี่ยมันร้อยสิบบาทนะนะ สวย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 
อืม กูดี
เย็นคอปะล่ะพวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยเองกูช่วยเอง
เอาสอนน้ำสายได้ดี
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทำได้ดี เอ็ม ซี
สวยไมค์คอนโทรล
นายต้องถล่มเลนล่างให้
เขายังอยู่เขายังอยู่
ป้อมบนมันกำลังจะแตกแล้ว
ยับเลยนะเพราะว่าเลนอื่นเราเราเสียเลยเราเสียมาก
อย่าเพิ่งว้ามาช่วย เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
นี่ไม่ต้องสอนได้ไหมโนเทล
เอ็ม ซีเอ็มซีเอ็มซีมันวิ่งไปทางนายมันวิ่งไปทางนาย
เขาไปทางคนที่นั่งซ่อม
เอ่อ
เนี่ยโอ้พระเจ้าช่วย
ว่าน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 ตรงนี้ที่กูอยู่อ่ะเล่น
มันวิ่งมาทางฉันแล้วมันวิ่งมาทางฉันแล้วซ่อมต่อ
ระวังไมค์คอนโทรล
เอ็ม ซีเอ็ม ซี วิ่งต่อซ่อมต่อเลย
ไมค์คอนโทรลนายต้องระวัง
มันวิ่งมามันวิ่งมาทางฉันแล้วเครื่องฉันระเบิด
กูฮิวกูฮิวกูฮิว
เขามาแล้ว ฉันสั่นเข้ามา
อ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาล่ะฉันตีป้อมบนเสร็จแล้วเราไปตีป้อมกลางต่อ
กูโดนแกล้งกูโดนแกล้ง
ดีดีดีมันเป็นบ้าอะไรกันมาถึงได้ไป gank carry แล้วปล่อย offlane กันวะเนี่ยแต่เยี่ยมเลยล่ะ
ยื้อ ไว้ยื้อไว้ หนึ่งห้ายื้อไว้
เฮ้ยจะมาช่วยนะละฉันมาช่วยนะละฉันมาช่วยนะละฉันมาช่วยนะแล้วเอาโทเปียสนายเหนียวเอาไว้โอเคฉันจะวิ่งไปช่วยนายเองไม่ต้องห่วงหรอก
อ้า เออ เออช่วยกูด้วย
ฉันฝากนายด้วยนะ เอ็มซี
กูยังอยากมีชีวิตต่อ
ฉันจะวิ่งไปเลนกลางต่อแล้ว
เดี๋ยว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 ฉันช่วยเองฉันมี borrow time
โอเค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 มันเห็นฉันมันเห็นฉัน
เดี๋ยว เออกูอยากสตาร์ท
โอ
มันเห็นฉัน
ทูก่อน
เคเซฟ
มันเห็นฉัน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  ฉันกำลังวิ่งหนี
เซฟนาย
เดี๋ยว
ฉัน
ต้อง
กำลังจะแตกแล้ว
กำลังล่อหมูอยู่
สู้
กำลังจะแตก
ฉันกำลังล่อหมูอยู่
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เราเรากำลังจะเหลืออีกแค่รอบเดียว
No tail วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน
ได้ได้เดี๋ยวฉันจะตามไปเติม
เอาเราเราเราวิ่งเอ้ยชิบหายแล้วฉันลากมาหาพวกนายว่ะพระพาสิขอโทษนะแต่มันอยู่หลังฉันเลย
นายเอาตามแพนโก้ไหม เอาโอเค
ผ่าน
นะตอนเนี้ย
กลางมันกำลังจะแตก
ว่ามาว่าว่าว่าขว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 า
ว้าย
ไอ้ไม่ใช่ว่าโนเทลนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ โอ้
อะไร
โอ้
กลางการแข่งขันได้ด้วยเหรอ เอาล่ะฉันซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อขอโทษที
ว่านคือใคร
ฉันกำลังไป
ฉัน
อ้
ตีมาแหลกฉั
ตาม
าพระเจ้าช่วย
นกำลังไปตีมาแหลก
สวย
อ่ะฉัน
โอ้ my god
สวยสวย
โดน
เซฟ
ฉันโดน
สวย
เซฟนายต้องใจแข็งเข้าไว้
มันมันใส่ฉันสุดเลยมันกดอติฉันด้วยอ่ะ
เซฟนายเฟดเท่าไหร่แล้วเซฟ
ฉันอ่ะฉันฉัน
นี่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 
ขา
อ๋อโนเทลโนเทลตัวนี้ตัวนี้โนเทล
ยา
ตัวนี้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 เห็นเปล่า
ไม่เป็นไร
โนเทล
ฉันสบายดีฉันซื้อเกิดได้ฉันเก็บตังค์ฉันเก็บตังค์มา
ฉันโดนไล่ฉันว่าฉันโดนไล่
ให้ให้กูช่วยเองกูช่วยมึงเองกูช่วยมึงเอง
ฉันออกมาแล้วฉันออกมาแล้วฉันออกไม่ต้อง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 ลืมไปแล้วเรื่องไงว่าฉันออกตัวตัวเองได้แต่ฉัน save นะเว้ยไอ้สารเลวเว้ย
ว่าน
มากด ultimate ใส่ฉันใน Butcher ตัวนี้มันได้การเหลือเกินอ่าอ่า
ฉันกำลังเขาจะกำลังจะไปช่วย
Holy shit
ช่วยช่วยฉันหิวฉันที
ได้ได้
ฉันกำลังไปช่วยไมค์คอนโทรลฉันมี
โอ้
borrow time
เปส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 
ว่านว่านว่านวิ่งมาตรงนี้ว่าน
ฉันแทง
ตรงนี้ไม่โตว่าน
อ้าวฉันโดนโอ้ my god
กำลังวิ่งกำลังวิ่งไป
กด attack ไม่ได้วะ
อ่าเราต้องปล่อย เอ็ม ซี ไปไปเลนอื่นพวกเราพวกเรา
กูโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนสิเฮ้ย เอ็ม ซี นายต้องกลับมาช่วยวะอย่าละ
ต้องทำอะไรต้องทำอะไรฉัน
เอ็มซีนายต้องมาช่วยพวก
เอ็ม
กำลังวิ่ง
เรา
ซีนายต้องกลับมาช่วยวะไม่งั้นเลนเราแตกเกมนี้เราแตกพ่ายแน่เรา
โอเอส
เชี่ย
นายจัดการกับ
เอ็มซี
Butcher ไปก่อนนะ
ไม่
ฉันมาแล้วฉันกำลังรักษา
โอ้
กำลังรักษาอยู่ฉันตรวจสอบรักษา
นายเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะต้องไปเติม Healing Salve ไปเซฟ
ได้เยี่ยม
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งช่วย
ออฟ
เซฟ
วิ่งมาแตะนี่วิ่งแตะฉัน
กูแตกคา
วิ่งมาแตะฉันเออหนีหนีเราบางทีเราควรจะเราควรจะแยกกันเดี๋ยวนี้เลย
อ่า
แยกย้ายสลายตัวสลายตัว
เชี่ยบับพับพาสิวะ
ตอนนี้เราต้องแยกกันฟาร์ม
เอาล่ะฉันคิดว่าเราต้องรีบซ่อมเครื่องนี้
ได้
อ้ามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ฝากทุกคนด้วยนะ ฉันหวังว่าทุกคนจะทำได้ กับอีกแค่เครื่องเดียว เครื่องเดียวเท่านั้น
เออเครื่องเดียวเนี่ยนะ
แต่ฉันกำลังเล่นกับมันอยู่
อุ้ยฉันยังไม่แตก
นายกำลังซ่อมอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ฉันยังอยู่
ไมคอนโทรล
นายกำลังซ่อมอยู่ใช่ไหมเซฟ
ฉันกำลังซ่อม
ช่วย
เซฟ
อยู่ เอ็มซี
ที
ฉันกำลังซ่อมอยู่
นายต้องเชื่อใจได้นายต้องซ่อม
เออไมคอนโทรล
พระเจ้าช่วย เอ็ม ซี
ฉันพยายามจะทำการ stun มันแต่ว่าฉัน stun มันไม่ได้
เซฟบอกฉัน ป้อมใกล้แตกหรือยัง
มันยังไม่ใกล้เลยพับผ่าสิวะ
มันกำลังเดินไปหานายเซฟ
เซฟนายต้องซ่อมเครื่องเลยเซฟ
นายต้องระวังนะ Butcher กำลังเดินไปหา
save save
เออ Butcher มันเดินกลับมาแล้ว
เชี่ยเอาไงดีอะฉันควรจะตีบ้างไม่แตกหรือ ฉันควรจะไปช่วยพวกนายวะเนี่ย
save save save
มันไม่รู้ว่านายอยู่ไหนมันไม่รู้ว่านายอยู่ไหน
เซฟมันกำลังไปหานายเซฟ
เอ้ยมัน มันกำลังมองหาอยู่แต่ว่า
พระเจ้าช่วยไอ้บ้าไอ้มันรันออกมาพอดีเลยอะ
เซฟนายมาช่วยฉันวิ่งมา
ฉันวิ่งอ้อมอยู่ฉันวิ่งอ้อมไปช่วยนายอยู่ฉันวิ่งอ้อมไปช่วยนายอยู่ฉันวิ่งอ้อมไปช่วยนายอยู่
ฉันเชื่อใจนาย
ฉันกำลังฮิวตัวเอง
มันดักทางฉันแล้วมันดักทางฉันแล้วโอเคพระผ่าฉันตายแล้ววะมันจบแล้ว
เซฟ
ต้องต่อรอง
อะ
กำลังฮิวตัวเองอยู่
ไอ้นายต่อรองเอ้ยไม่ใช่
เซฟนายต้องคุยกับเขา
save ต่อรอง save ต่อรอง
ต่อรองเฮียอะไรเรา
เราไม่ต่อรองกับอาชญาก
เรา เราไม่ต่อรองกับอาชญากร
ร นายอย่าทำตัวเยอะแยะ
โอ้ยแก
save ต่อรอง
หายแกหาย
notail นายสามารถหลุดออกมาจากตรงขอได้หรือเปล่าเนี่ย
หาย จะมัน มันมันจับไอ้ไอ้แก
นี่เราจบสิ้นเราจบสิ้นแล้วสินะ
ไมคอนโทรลนายต้องหาท่อแล้วตอนนี้ไมคอนโทรล
ให้ตายเถอะ
อ่าฉันไปแล้ว
หมดกัดแล้วมัน ultimate ฉันอะ
ฉันไปสู่จิตวิญญาณแห่งโอจี
ไอ้ก็ได้ stun ไปหน่อย
ไมคอนโทรล
โอ
เอดีเอดี
ฉันเข้าใจว่านายตัวใหญ่โอ้
เอดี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 
โอจี
นายโดนอุ้ม
เอดี
จบจง
เนี่ย
เอดีเอดีอา
ไมคอนโทรล
เอ้ยอา
<laughs>
อ่าฟังฉันนะพวกเราแค่อ่อนให้มันเกมหนึ่งเกมมีตั้งห้าเกม
ได้แล้ว
แค่เกมหนึ่งมันจะเป็นไรไปแล้วใช่ไหม
เออใช่ไหมเพื่อน
เอาเราไปพักพักหัวกันหน่อยดีกว่า เพราะว่ายังไงเดี๋ยวอาดาก็จัดการให้เราได้อยู่แล้ว
สวย เฮ้ย
เอาไป